เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญหลวงพี่ขามอยู่นี่เหรอ
ฮะ
หลวงพี่ขามอยู่วัดนี้วัดใบบุญเหรอ
อ๋อใช่ไหม
เหรอ ไม่รู้ครับ หรือว่ากุฏิหลวงพี่ขามอยู่นั่น นั่น
ใช่ไหม
มีสบงโอ้เขาเรียกอะไร
เออ
สบง เขาเรียกอะไร
สบง
ชุดของพระอะ สบง
สบงจีวร
จีวร แล้วสบงคืออะไร
ก็อันสบงอ่ะตรงนี้สบงเป็นที่คาดถ้าจีวรจะเป็น
อ๋อ
เบี่ยง
จีวรครับ เดี๋ยวที่เราเห็นอยู่ก็จะมีข้างหลังจะเป็น ห้องน้ำสุขสบายบายป๊ายปายโอริโอมีกุฏิด้วย มีกุฏิมีห้องสมุดมีหอระฆังฉัตรฟ้า นี่ที่เห็นตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์ที่เพิ่งกำลังสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ไปหาหลวงพี่อยากเห็น แต่ต้องสืบมาก่อนว่าหลวงพี่อยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็มากับพี่อิ๋ว2 คน แล้วก็ตอนบ่ายมีถ่ายงานเพราะว่าผมเป็นโปรดิวเซอร์ของ On The Last ครับ โอ้ร่มเย็น ร่มรื่นอากาศดีไม่ร้อน
แล้วก็ไม่มีใครเลย
แล้วก็ไม่มีใครเลย <laughs> เงียบเหงา พรุ่งนี้เจอกันที่อุทัยธานีครับผมไปงานงิ้ว กันจ้า เงียบสงบสนุก เงียบสงบสบาย ร่มรื่นเหมาะมาก เหมาะแก่การ
การนอนเหรอ
ปฏิบัติธรรม
การนอนมาก
มันเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมมากครับการที่เรานั่งสมาธิฝึกจิตอธิษฐานเข้าวัดทำบุญตลอด แต่มันเป็นความภาคภูมิใจของเรา ของพี่ๆแฟนคลับรวมถึงปายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น หอระฆังกุฏิ5 หลัง1 2 3 5แล้วก็ห้องน้ำจุดเริ่มต้นเล็กๆแค่เป็นอยากสร้างห้องน้ำที่วัดแต่ทุกอย่างโดยรวมองค์ประกอบโดยรวม มันเกิดขึ้นจากจุดเล็กๆของเรา มีห้องน้ำแล้วก็มีกุฏิก็มีงบพอที่จะทำหอระฆังฉัตรฟ้าและพี่ๆก็มาร่วมกันทำไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์จากบ้านสร้างบุญหรือว่าโปรเจกต์จากทุกๆที่ทุกโปรเจกต์ที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วเกิดขึ้นที่วัดแห่งนี้ครับ พี่ปังปอนส่งของขวัญให้เหรอ ลองส่งใหม่ดูพี่ปังปอนสวัสดีจ้า สวัสดีครับพี่ปังปอน ผมน้องพี่ปังปอนเองนะครับฝากเนื้อฝากตัวทุกคน ด้วยนะครับ คุณปังปอน อัคร นักแข่งของ Toyota Star Team ในรุ่น Toyota Corolla Altis หมายเลข10มากับน้อง ของเขา ซึ่งมากด้วยความสามารถ มีหน้าตาหล่อเหลาเอาการ ป๊ายปายโอริโอ ลงแข่งขันในรุ่นยาริสวันเมกเลสหมายเลข95
ซับยกซับยก
ซับซับซับเยียบเยียบไปไปไป ฮัลโหล หรอ หล่อเหลาเอาการ ไหนล่ะพี่ปังปอนไม่ใช่ออกไปแล้วเหรอ อันสองอันมันไม่ค่อยเห็นไง ถ้าพี่ปังปอนว่างวันที่1 2 3นี้1 2 3 ธันวาคมนี้ป๊ายปายโอริโอมีโปรเจกต์ ขึ้นดอย1ครั้งนะคะเพื่อที่จะไปมอบไม่ว่าจะเป็น สนามเด็กเล่นแล้วก็มี แผงโซลาร์เซลล์นะครับที่มอบให้กับเด็กน้อยที่โรงเรียนจังหวัดตากครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าพี่ปังปอนว่างก็เรียนเชิญไม่ว่าจะเป็น พี่ๆทุกคนนะครับ ว่างก็มา ด้วยกันได้นะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเล็กๆของป๊ายปายโอริโอและเจอช็อปสไตล์ Presented by CNP Entertainment เจิดช็อป on the last ป๊ายปายโอริโอเจิดลูกพระเจ้า คิดถึงพี่อิ๋วขอดูพี่อิ๋วหน่อย <laughs> อุ้ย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  พี่หนึ่ง ขอบคุณครับพี่หนึ่งนึกว่าพี่องค์ปอนตกใจหมด หนาวแล้วครับหนาวแล้วตอนนี้หนาวมากแล้ว <laughs> อากาศเนี่ยติดลบ25 องศามั้งเนี่ยอยากไปดูต้นไม้ที่นุกกับปลายปลูกเนี่ยข้างหลังเนี่ยครับ แต่ตอนนั้นลืมแล้ว น่าจะเป็นต้นนี้ต้นนี้แล้วตอนนั้นของพี่สิงห์ วัดนี้บริการเลยนะมาปุ๊บได้กินน้ำปั๊บเลย
วางไม่ลง เตรียมให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เตรียมให้แล้วพระอาจารย์บอกโทรหา พระอาจารย์โทรหา เดี๋ยวจะเข้าไปหานะคะพระอาจารย์เดี๋ยวไปคุยเรื่องโปรเจกต์ โอเคเจริญพร สงสัยเตรียมตั้งแต่คืนเมื่อคืน ต้นไม้งามมากเลยเห็นหรือยังว่าเป็นต้นไหน ว่าต้นไม้งามมากเลย ถ้าใครว่างๆอยู่ที่ขอนแก่นก็ มาล้างห้องน้ำได้นะครับ ห้องน้ำสุขสบายบายป๊ายปายโอริโอ ร่มรื่นมากส่งของมั่วไปบริจาคได้ไหม ก็น่าจะดีเดี๋ยววันนี้จะสรุปโปรเจกต์กับพระอาจารย์ครับ อุ้ย นี่ไงพระขาม
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยกราบนมัสการครับอาจารย์ โอ้ยพ่อหมูแล้วว่าพระอาจารย์อยู่วัดนี่
อยู่
เดี๋ยว
โอ้ย
ฮอด มื้ออื่นละไปแล้ว
เอาไปใส่ละพระอาจารย์
จำวัดทางอื่นต่อ
โอ้อันนี้
กิจนิมนต์หลายเด้
จำวัดนี่ได้แล้ว
โอ้ถ้าบวชนี่ไปหลายวัดคัก
ว่าวัดนี้จังได๋
มาแล้วครับ
คือได้มาสอนหนึ่ง
เอาจอเลยแล้ว
บ่
โอ้ขอโทษครับอาจารย์ <laughs> พูดไม่สุภาพ เดี๋ยวพระอาจารย์เชิญนั่งก่อนก็ได้ครับวันนี้ผมไลฟ์สดอยู่ครับอาจารย์
ได้ เอาบ่โอ้
เราต้องนั่งห่างๆกันนะโอ้ดูผมคานเลยนะเนี่ย
นั่ง พุ่นก็ได้เออนั่งคนละโต๊ะก็ได้ว่าเป็นหยัง
ก็บอก
คนละโต๊ะ
โอ้ บวชอยู่นี่เลยบอกครับ
เอาบ่ มา ศึกษาทางนี้เบิ่ง
อ๋อ
ก็เลยมาจำวัดอยู่นี่ เดี๋ยวก็สิไปร้อยเอ็ดแล้วมื้ออื่น ไปอยู่พุ่น แล้วก็จั่งสิไปอยุธยาอีกแล้วก็จั่งสิกลับยโสอีกโอ้หลายหม้องคัก
โอ้ออกอีเวนต์เนาะ
นิมนต์หลาย
ธุดงค์ธุดงค์
อ๋อทุดง
ธุดงค์ออกศึกษา
ออกอีเวนต์
<laughs>
ขออภัยครับ
อ๋อศึกษา
ศึกษาธรรมะ
เออ ศึกษาอิหยังก็บ่รู้
เอาทำ
เขาเรียกว่าศึกษา culture
เขาเจออะไร
เออ
ธรรมะ
วัฒนธรรมทางศาสนาแต่ละหม้องเหมือนวัดอาตมาก็อีกแบบหนึ่งมาอยู่นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เออ
อืม
ต่างกันไปเบิ่ง คำสวดก็ ต่างกันทำนองต่างกันแต่คำสวดเดียวกัน
อ๋อ
เข้าจังหวะบ่ถูกคือกันนะ
เอาถ้าต้องจับจังหวะ
ก็สิคือแบบ
แม่นเพิ่นหายใจวรรคคนละวรรค
คือไอ้ธรรมยุทธ์กับมหานิกายจั่งซี้
โอ้ยมันไปยากไปหนาแท้ถ้ามันหยุด
ธรรมยุทธ์กับวัดป่า
โอ้คือเด็กเท่แท้ใส่แว่นบ่นำกัน
เอาไปแล้วนี่ โอ้ย
ก็ว่าอยู่ผู้ใดมาแก่ๆกากๆแถวนี้
นมัสการ โอ้มีคนนมัสการพี่ขามอู้ คนรับชมพ
โอ้
ระพี่ขามเยอะมากเลยครับ
เอาเจริญพรทุกคน
เดี๋ยวขอให้พระพี่ขามลองเทศให้กับพี่ๆแฟนคลับหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ บ่มีหยังสิเทศเด้อ
ให้พรเลย
ก็
เนี่ย
อาตมามาอยู่นี่ก็ ส่วนมากสิ มาอยู่กับตัวเอง
เออ
มาศึกษาตนศึกษาใจตนศึกษากิเลสศึกษาอิหยังต่างๆแหละ
อ่าขากิเลส
หาความสงบ ซึ่งสงบมากวันนี้ก็ต้องขอบคุณโยมปลายๆแหละที่เป็นปัจจัยหลักในการ จัดสร้างต่างๆนำพี่ๆแฟนคลับนำ ผมว่าอยู่นี่ค่อนข้างจะครบ บ่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องท่าหม้องพักอิหยังโอ้ครบเดี๋ยวต่อไปมีศาลา น่าจะแล้วพู้นล่ะเมษากลางปีหน้าพู้นล่ะน่าจะแล้ว
มา
ก็จะขึ้นทะเบียนเป็นวัดได้แบบ 100% แล้ว
แล้วพระขามตีละครั้งหรือว่าคำยำสอง
บ่มีเพิ่นตีอยู่
มีคนตีบ่โอ้ยว่าตีเป็นเจิมเห็นไหม
แม่นมีโยมตีอยู่ <laughs> ตีเล่นไว้แล้วพี่นอนกับพี่เล่น กุดเด้อเนี่ย
เอา
มานำกัน
มานำกัน
อ๋อ <laughs>
<laughs> ออกสายธุดงค์นำกัน
โอ้ อัดคลิปส่งให้น้องไวยพรปุ๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปไหนล่ะ
บอกให้มีสติ
เออมีแต่ตีหลายเลย
มีสติ รับสติเลย
เออ
โอ้ มีคนสาธุเต็มเลยครับ
จักสิแม่นจั่งใดเนาะลางเที่ยเพิ่นพระก็ต้องสาธุล่ะ
ก็สาธุอยู่แบบ
เขาบ่ค่อยอยู่กันเขาไปเรียนกันส่วนมากมีแต่พระนักเรียน
อ๋อโยม
ครับพระอาจารย์ เด๋ยวเดินไปครับ
ไปคุณไปีคุณ
ไปหาเพิ่น
ไป โอ้เป็นบุญวาสนาครับได้มาพบพ่อพระขาม
นั่นละเดี๋ยวสิ
อย่าทำฝ่าวเด้อ อย่าทำฝ่าว
ปีหน้าพุ่น
ปีนาบ่
เอาจัก 30 พรรษา
ปีหน้า ปีหน้า
โอ้ปีนาบ่แล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้ปีหน้า
โอ้ยอันนี้ท่านมาแล้ว
ถามว่าเดือนไหนติ
โอ้ยต้องเก็บเบิด
<laughs> ต้องถามว่าเดือนไหน
เออ
ต้องไปช่วย
ปีหน้า หลายไปเพียงแค่ทางปกติว่ามีคนกวาดวัดในงานมันฮ้อน
เออเออ
มีโฮมพอดี
เออยังไงอยู่ ก็ว่ากวดวัดน้ำหอนกันดอก
นี่ มีไฟอย่างนี้ นี่พูดอันนี้พี่เด่นอยู่นะ
เออ
ทำไมอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยก็ สิได้เป็นเจ้าวาดแล้วล่ะ
โอ้ยก็จะ
มันผู้ใดอยู่อ่ะ
ได้เป็นละเนาะอยู่สององค์นี่ไหม
ต้องเห็นอันหลวงพี่เนาะเห็น วัดเจ้าวาด แม่หลวงพี่
หลวงพี่ขาม อ๋อให้เรียกหลวงพี่ขาม พระพี่ขาม หลวงพี่ขาม
โยมไป เป็นยังไง หลวงพี่เราจำวัดอยู่
อ๋อ
จำวัดบ้านได้
<laughs>
แล้วเขาก็มาอยู่
อ๋อก็เลยจำวัดก่อนเนาะ
ได้จับ
โอ้ยตายแล้วรู้สึกบาปอีกแล้ว บรรยากาศรอบวัดไปบุญครับอันนี้กุฏิฉัตรฟ้า โอ้หอระฆังฉัตรฟ้ากุฏิฉันภา ผมจะขออนุญาตไปคุยงานกับพระอาจารย์ก่อน เดี๋ยวบอกให้พระอาจารย์ กล่าวนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเจริญพร
วันนี้ผมไลฟ์สดอยู่ครับอาจารย์
อ๋อไลฟ์สดอยู่เลยเจริญพร
ใช่ <laughs> เดี๋ยวอยากให้พระอาจารย์พูดถึงโปรเจกต์หน่อยแล้วกันเดี๋ยวฝากโปรเจกต์พี่ๆ เดี๋ยวฝากโปรเจกต์พี่ๆเขา
อ๋อได้ได้
เดี๋ยวมันจะติดหน้าพระอาจารย์ โอเค นี่พระอาจารย์ปอครับ
เพิ่งมาจากประชุม
โอ้ไปประชุมมา
ไปประชุมมา อ่ะนั่งอยู่ นั่งข้างบนเลยดีกว่า
เอากลับ
อ่า
กลับกับทุกคนแล้วทุกคนก็กลับมาครับ
นั่งข้างบนเลย ได้อยู่มา ก็สำหรับ เจริญพรทุกท่านนะเจริญพรวันที่2 3 4 ธันวาที่จะถึงเนี้ยโยมปายแล้วก็คณะก็จะได้ เดินทางขึ้นไป ที่โรงเรียนพื้นที่จังหวัดตากอำเภอท่าสองยาง ปกติโรงเรียนแม่เนี่ย ชื่อว่าโรงเรียนแม่ละเมิงแต่ว่าที่เราจะขึ้นไปเนี่ยจะเป็นโรงเรียนสาขา
ครับ
ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ทุรกันดารแล้วก็ห่างไกล แล้วสิ่งที่เราจะไปช่วยเนี่ย บางส่วนเนี่ยได้ทำไปแล้วเป็นห้องน้ำสองสาขาทั้งหมด8ห้องแต่ว่าสิ่งที่เราจะ เข้าไปอีกเนี่ยคือความจำเป็นของโรงเรียนเนี่ยที่โยมไปมีความตั้งใจเนี่ยมันก็จะมีพวกระบบไฟอะไรต่างๆนานาสนามเด็กเล่นอะไรต่างๆเนี่ย ตรงเนี้ยคือเดี๋ยวจะคุยกับโยมไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ สำหรับใครที่จะไปให้กำลังใจนะ สิ่งที่ โรงเรียนสาขาต้องการเนี่ยก็จะเป็นพวกมีความประสงค์เนี่ย คือขาดแคลนง่ายๆก็คือพวกเครื่องอุปกรณ์ประกอบอาหารอะไรพวกนี้เฉพาะอาหารแห้งอะไรพวกนี้ถ้าเป็นขนมเนี่ย
อืม
จะเป็นขนมปี๊บเนี่ยจะดีกว่า
อ่าดีกว่าขนมห่อ
ขนมปี๊บจะดีกว่าใช่เฉพาะนี้ก็ถือว่าเป็นการไปให้กำลังใจเด็กๆที่อยู่เป็นพื้นที่ห่างไกลถึงแม้ว่าก็จะเป็นชนชาติพันธุ์แต่ว่าก็เป็นคนไทยดังนั้นอะไรที่เราสามารถที่จะให้โอกาสได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็น่าอนุโมทนาสำหรับสิ่งที่ โยมปายแล้วก็ทุกๆท่านเนี่ยได้ทำมาก็เป็นเรื่องที่ดีมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแล้วก็ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะถือว่าได้ไปได้ให้บ้างแล้วก็ได้ไปช่วยแบ่งเบาภาระแล้วก็ได้ไปช่วยให้กำลังใจ สำหรับในครั้งนี้ในช่วงวันที่2 3 4ธันวาสำหรับวันที่2เนี่ยจะเป็นวันเดินทางแล้วก็วันที่3เนี่ยจะเป็นวันที่ขึ้นไปโรงเรียนที่เราจะไปมอบห้องน้ำแล้วก็จะมีกิจกรรม นอกจากจะเป็นการมอบแล้วเนี่ย คณะเนี่ยก็ยังจะต้องไปเป็นครูอาสาเป็นครูอาสาสอนเด็กอนุบาลสอนเด็กประถมนะส่วนมัธยมจะไม่ให้สอน
อ่า อ่า
จะให้สอนเฉพาะเด็กอนุบาลกับเด็กประถมอาจจะดูที่ว่า
ใช่
เป็นศิลปินแล้วเนี่ยจะต้องไปถ่ายทอดความรู้
ตายแล้ว
ที่เป็นประสบการณ์เป็นอะไรต่างๆนานาให้เด็กได้มองเห็นอาชีพเพราะว่าเด็กเนี่ยวิชาการเนี่ยเด็กเนี่ยคือรับจากครูไปแล้วทีนี้จะพูดถึงประสบการณ์ว่า ประสบการณ์ของคนข้างนอกเนี่ยเป็นยังไงใช้ชีวิตยังไงมีวิถีชีวิตยังไงที่จะทำให้อะไรอย่างเงี้ยไปเล่าสู่ไปเล่าประสบการณ์ไปเล่า สิ่งต่างๆที่ประสบความสำเร็จเนี่ยให้เด็กๆฟังแล้วก็ได้ไปพบปะน้องๆที่อยู่ด้านบนว่าวิถีชีวิตของเขากับของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมีการแสดงกิจกรรมของเด็กๆให้กับทุกๆท่านที่ขึ้นไป
อ่า
ได้รับชมร่วมกันแต่ว่าโรงเรียนที่จะขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะทุรกันดารแล้วก็เป็นถนนที่ไม่ใช่ถนนทางหลวงดังนั้นคนที่จะขึ้นไปเนี่ยก็จะต้องใช้รถโฟร์วินเท่านั้น
อืม
ต้องใช้โฟร์วินเท่านั้นจะไม่เหมือนจังหวัดน่านนะโยมไป
อ่า
จังหวัดน่านเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่ารถตู้รถเก๋งรถอะไรก็ขึ้นไปได้
ไม่ได้
แต่โรงเรียนที่จะขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นโฟร์วินเท่านั้น
โฟไอไอยักษ์ขึ้นไปได้ไหมครับ
ยักษ์ขึ้นได้
อ่า
ยักษ์ขึ้นได้นะแต่ว่าในช่วงโค้งบางโค้งเนี่ยยักษ์ก็ต้องขยับไปติดเขาหน่อยนิดนึง
<laughs>
<laughs> เพราะว่ารถยักษ์ของโยมปายเนี่ยเป็นล้อใหญ่
อ่า
แต่ว่ามันจะมีบางช่วงเนี่ยมันจะเป็นทางที่ขึ้นหักศอกนะขึ้นหักศอกดังนั้นเราต้อง ใครที่จะนำรถขึ้นไปเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง หรือถ้าเป็น โยมที่อยู่พื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีรถหมู่บ้านของเขา อันนี้ก็เราสามารถที่จะขอความอนุเคราะห์จากเขาได้ อย่างพวกผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยอาตมาก็จะประสานงานเอาไว้นะสำหรับ รถของโยมปายเนี่ยขึ้นได้
อ่า
รถของโยมปายขึ้นได้นะ แล้วก็ในส่วนของ
ใช่ครับ
กิจกรรมข้างบนเนี่ย โรงเรียนแรกที่จะขึ้นไปเนี่ยจะถึงก่อนเที่ยงวันที่3เนี่ยก็จะ มีการแจก ก็เรียกว่าแจกกับข้าวเด็กให้อาหารกลางวันเด็ก แล้วก็จะมีกิจกรรมนันทนาการ แล้วก็พบปะเด็กๆ แล้วก็ประมาณหลังจากที่ทานข้าวเที่ยงเสร็จปุ๊บเนี่ย ช่วงประมาณบ่าย ก็จะขึ้นไปโรงเรียนอีกสาขาหนึ่ง ซึ่งโรงเรียนนี้จะติดกับอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อก้อย
ใช่ ติดอมก๋อยเลย ทางอมก๋อยยังไงทางขึ้นไปโรงเรียนก็อย่างนั้น แต่ว่า โรงเรียนที่โยมไปปีที่แล้วเนี่ย ที่เชียงใหม่อันนั้นน่ะคือว่าทางดี
อ่า
แต่อันนี้ไม่ใช่ทางดีนะใครที่ดู อะไรนะครูของโฆษณาเซเว่นนั่นแหละทางเป็นอย่างนั้นเลยอันหน้าฝนนะแต่อันนี้หน้านี้ไม่เป็นไร แต่ว่าล้อรถก็จะต้องตามไปตามร่องน้ำ
อืม <laughs> ไปตามร่องน้ำด้วย
ไปตามร่องน้ำร่องน้ำฝนถ้าไม่งั้นเนี่ย เราก็อาจจะได้ดูอะไรที่ข้างล่างเหวก็ได้ก็อาจจะเป็นได้นะ
อ่าเดี๋ยว ยัง
อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อน
ได้
แต่ว่าวันที่3เนี่ย อาตมาภาพหน่อยเดี๋ยวจะคุยกับโยมปายว่าวันนี้ว่าวันที่3เนี่ยจะนอนข้างบนหรือว่านอนข้างล่าง เพราะว่าด้านบนเนี่ยจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
โอ้โห
จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่จะมีบางครั้งของ AIS
อ่า
แต่ True Move d t a c เนี่ยคือจ
อ่าอันนี้คือโฆษณาเฮดเข้าแล้วต้องเข้า
บเลย ถ้าเกิดใครจะใช้สัญญาณโทรศัพท์ ต้องไปซื้อซิมพม่า
อ๋อโอ้ TikTok พม่าก็เข้า
เพราะว่าติดพม่าอันนี้ไม่ได้ติดลาวนะที่ถ้าติดลาวจะเป็นจังหวัดน่าน
อ่า อ่า
จังหวัดเชียงรายแต่ว่าจังหวัดตากเนี่ยติดพม่านะสำหรับเส้นทางเดินทางไปเนี่ยจากแม่สอดไปจนถึงท่าสองยางเนี่ยมันก็จะมีฝั่ง
ครับ
เพราะช่วงนี้ก็มี เขาเรียกว่า สงครามอะไรกันอยู่ก็ต้องระมัดระวังนะอาจจะมีปืนมีอะไรแต่ตอนนี้ก
มีปืน็ด้วยเหรอครับ รู้สึกแล้ว
ต้องระมัดระวังนะต้องระมัดระวังนะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังซ่อมถนนที่ขาดในช่วงที่หน้าฝนเมื่อกี้เนี่ยแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่ว่า เพื่อความปลอดภัยของแฟนคลับโยมปายที่จะขึ้นไปร่วมมอบเนี่ยอยากจะให้ไปวันที่4ตอนเช้าที่โรงเรียนแม่ละเมิงจะดีกว่า เพราะว่าโรงเรียนแม่ละเมิงเนี่ยรถทุกคันสามารถไปได้ ซึ่งเป็นโรงเรียนแม่นะโรงเรียนแม่ละเมิงอยู่ที่อำเภอท่าสองยางแต่ ถามว่าขึ้นเขาไหมขึ้นเขาประมาณ34กิโล
อ่าเราขึ้น
จากแม่สอดจากอำเภอแม่สอดไปท่าสองยางเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ2ชั่วโมง
ครับ
จาก อำเภอท่าสองยางไปที่โรงเรียนแม่ละเมืองใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง
โอ้โห ครับ
นั่นแล้วอาตมาขอแจ้งให้กับแฟนคลับโยมปายว่าถ้าจะไปร่วมจริงๆอยากจะ เพื่อที่จะความปลอดภัยอะไรต่างๆนานาเนี่ยวันที่4ตอนเช้าจุดรวมพลของเราคือวันที่4ตอนเช้าที่โรงเรียนแม่ เพราะว่าเราจะมอบสิ่งของต่างๆเหมือนกับจังหวัดน่านโยมปายจำได้ไหม
อ่าครับ
เรามารวมกันวันสุดท้าย
ใช่ค่ะ
แต่ของคณะโยมปายจะขึ้นไปข้างบน คือถ้าเกิดขึ้นไปเยอะ ไม่ได้ ขึ้นไปเยอะไม่ได้เพราะว่า1เส้นทาง2พื้นที่ที่จะพักที่จะอะไรต่างๆเนี่ยมันจะคือโรงเรียนมันตั้งอยู่บนภูเขา
ใช่ครับ
ตั้งอยู่บนภูเขาเล็กๆดังนั้นถ้าเกิดขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ชาวบ้านแตกตื่นนะเจริญพร ชาวบ้านจะแตกตื่น
<laughs>
<laughs>
ชาวบ้านคิดว่าคนอพยพจากที่ไหนมากัน
ใช่ใช่ใช่แต่ทีนี้ก็อยากจะให้ขึ้นไปแบบ คือที่ตั้งใจไว้ก็คือไม่อยากจะให้ถึง15คัน
อ่า
ในส่วนของวันที่3นะแต่ถ้าวันที่4เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยคืออยากจะให้แฟนคลับน้องปายเนี่ย มารออยู่ที่โรงเรียน แม่ละเมิงเพราะว่าทางคณะเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าพักข้างบนเนี่ยก็จะลงมาถึงโรงเรียนแม่ละเมิงก่อน10โมงเช้า
อ่า
ก่อน10โมงเช้าในช่วง10โมงถึงเที่ยงเนี่ยเราจะทำกิจกรรมที่โรงเรียนแม่ละเมิงในการมอบสิ่งของต่างๆนู่นนี่นั่นให้กับโรงเรียน12สาขาเนี่ยแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่มอบเสร็จก็จะประมาณเที่ยงแล้วก็จะแยกย้ายกลับ แล้วก็ กลับบ้านใครบ้านมันโดยสวัสดิภาพก็จะจบ2 3 4 เจริญพร
ได้ครับผมก็กิจกรรมคร่าวๆประมาณนี้ทุกคนสามารถร่วมบุญได้ครับเพราะว่าพระอาจารย์แปะเลขบัญชีไว้แล้วใช่ครับผมหรือว่าเป็นขนมเป็นส่งของขนมมาสามารถส่งมาได้ไหมครับ
ได้ได้ได้เจริญพร ได้ได้ได้ส่งมาที่นี่เลยก็ได้เจริญพร
มาที่วัดใบบุญได้นะครับก็เป็นขนมปี๊บแล้วก็มีขนมนมเนยของอาหารแห้งนะครับก็สามารถส่งร่วมบุญกันได้ครับผมโอเคกิจกรรมคร่าวๆเราก็ประมาณนี้นะครับ
ได้เลย เจริญพรเจริญพร
เจริญ ครับไปแล้ว
เป็นกางเกงปักโบลูกค้า105 บาทโบดำ